สวัสดีค่ะ ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ยินดีต้อนรับลูกหลานทุกท่าน ช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นช่องชอบตัวเลขชอบวิเคราะห์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกหลาน วันนี้ก็มาพบกับป้าอีกครั้งนะคะใน EP ที่ 1 นะคะ ของวันอาทิตย์ที่ 1 มีนา 2569 นะคะ วันนี้ป้าจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับเลขกำลังวันวันอาทิตย์ข้างขึ้นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปกันฟังคำเตือนช่องป้าก่อนนะคะ คำเตือนช่องของป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนช่องทางที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาละค่ะวันนี้ที่ป้าจะนำเสนอนะคะ เป็นเลขเด่นตารางบนล่างนะคะ เลขกำลังวันอาทิตย์ข้างขึ้นนะคะ ของงวดวันอาทิตย์ข้างขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ที่ 1 มีนา 2569 นะคะ รอบนี้เป็นหวยสัญจรนะคะ ลูกหลานระวังกันด้วยนะคะ เลขจะออกยากสักนิดนึงนะคะ ลูกหลาน แล้วก็วันนี้ที่ป้าจะนำเสนอในตารางมีทั้งหมด8 ตัวด้วยกันนะคะ ก็มี 1 8 7 4 3 2 6 9 นะคะ ใน 8 ตัวนี้ที่ป้านำเสนอเนี่ยมาได้ทั้งบนและล่างนะคะงวดที่แล้วก็มานะคะ มาล่างนะคะ 07 แล้วก็มาเป็นคู่โต๊ดบนคือ56 นะคะ เลขกำลังวันอาทิตย์ข้างขึ้นนะคะ เลขกำลังวันอาทิตย์ก็มี 7 8 9 นะคะ เลขเด่นบนรอบนี้มี 2 กับ 3 เหมือนกับรอบที่แล้วเลยนะคะ ก็ 2 กับ 3 มา 3 นะคะ แล้วก็เลขเด่นล่างรอบนี้ 2 กับ 3 เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ลูกหลานคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบก็แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน เลขมีเข้ามีหลุดผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็ป้าก็ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะ เลขรอบนี้หวยสัญจรนะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ป้าก็ขอให้ลูกหลานทุกท่านเนี่ย ทุกอย่างนะเราต้องใช้ดุลพินิจของเราพิจารณาตัวเลขนะคะ ที่จะนำไปใช้นะคะเอาละค่ะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ป้าก็ขอให้ลูกหลานทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รับโชคลาภในวันอาทิตย์ที่ 1 มีนา 2569 กัน ขอโทษค่ะ 2569 กันทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากช่องป้าตุ๊ดติ๊ดจัดให้